มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วเอ้าเต้นเต้นเลย เอ๊บเอ๊บ ไปไป เออ เออ แม่ปืนใครแม่ปืนขอซื้ออยู่ในเซเว่นลืม
พ่อปุ้ยต้องเอาปืนไปให้หนูเด้
ได้เอาสินเอาที่นี่อ่ะ
อันนี้อันนี้
อันนี้เอาไปคล้องใต้ล่างมาเนี่ย
แม่นค่ะ อันนี้ของพ่อแหลมไหมเนาะ
ของพี่แบงค์เฮ้ยอันนี้ของพ่อแหลมนี่หว่า อันนี้ของพี่แบงค์กับของอีหลา
อันนี้ อ๋อ อ่ะ มาแม่ ปุ้ยนี่นะ
คว้าง คว้างขึ้นไปเลยก็ได้พี่แบงค์ล่ะ
แม่เริ่มเล่าแล้ว
เอาไปให้พี่แบงค์
ถ้าแต่หนูเอาพี่แค่พี่แบงค์ในบอลหนูบ่มีหมองหอย
ไม่จะจะกัดใส่เสือนี่ไหม
อ๋อ ได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวหนูถืออันนี้
เออมันเปื้อน
จับไปเลยลูกไม่เป็นไรจับเลยจับไว้
เอาจงไม่ให้หนูในเด้อ โอเค
เอานี่จงไว้ให้นี่เอาไปเล่น
น้อยใจน้ำเด็กหน่อยปะ
นี่ของคนน้อยจากแม่ทิพย์จากแม่ทิพย์นอร์เวย์ให้ลูกขึ้นเตยลา
เอา
พี่แบงค์อยู่ไหนวะจะไปพี่แบงค์ พี่แบงค์อยู่ไต่ล็อกวะ
น้ำแข็งฝากแป้งพี่เขาหน่อยแล้ว
มีถุงน่องเก่าบ่
เรียกว่าแม่
ถุงน่องเก่าบ่ มีสายหยังบ่
ฮะ
อยากได้สายอ่ะ
แม่จะไปทำอะไร
จะมา มาผูกปืนนี่ไง
อ๋อสายบอก
พ่อปุ้ยมา
เนี่ยเนี่ย
ริบบิ้นริบบิ้นแม่ โอ้ยริบบิ้นแล้วเก็บแล้ว เดี๋ยวเอานี่ไปแบ่งกัน น้อยน้อย น้อย น้อยไปพี่แบงค์พี่แบงค์อยู่ไหนพี่แบงค์ เจ้านี่ไปพี่แบงค์พี่แบงค์อยู่ไหน
บ่รู้ค่ะ
อยู่ใต้ล็อกมีบ่ น้องแบงค์
พี่แบงค์ออกไปแล้ว
อันนี้มาลัยจากแม่ทิพย์แม่ทิพย์นอร์เวย์ให้พี่แบงค์
พี่แบงค์ออกไปแล้ว
สีไหนสีแดงอยู่ไหน
เอาหนูหายแล้วเด้ เอาผู้ใดเอา
เธอถือมากับใคร
พี่ยก
ก็อยู่กับอีนั่นแหละ
โมเมนมันมีคนเอาไปอีก มันไม่แดง
มันยังไม่เอามาให้พี่เลย มันถือมันถือว่าบอกให้มันถือมาให้
ไปไปถามแม่หยกก่อนไปไปถามแม่หยกปืนสีแดงอยู่ไหน
พี่ยกให้ปืนสีแดงปะ ปืนสีแดง
ปืนสีแดงอยู่ไหน
ปืนสีแดงอยู่ไหน เอาให้แพงแล้วนะ ขนาดแบงค์เอาไว้อยุเต็นมันมีคนถือไปอีก ผู้ใดก็บ่รู้มาเอาปืนออกไปจากเต็น ใครขโมยของน้องไปอ่ะ เดี๋ยวดูไปหาก่อน ยังไม่ของพี่แบงค์เหรอ
ยังยังไม่ได้
อันยืมคลิปเนี่ยแม่ไปตัดเสือกฟาง
เสียงฟังอยู่แส
นั่นนั่นเสือกฟางอยู่หันลากออกมาแล้ว
ของผู้ใดล่ะ
บ่เขาไม่ได้ใส่ดอก
แม่มันอาสีนะนี่
ฮะ
มันอาสีนะนี่
มันอ๋อถุงลิปปิดมาจับขึ้นแม่จับขึ้น
เสือกฟางเสือกฟางมันอยู่หม่องใดมา
เสือกฟางหนูบ่มีเสือกฟางเนี่ยค่ะ
บ่อันแม่สิเอาคลิปไปตัดเสือกฟาง
ถุงอันนั้นถุงยัง
บ่แม่นปืนไหมพ่อ
ถุงลิปปินอ๋อปืนบ่
แม่ปืนผู้ใดถือไปเฮ้ยสีแดง ไอ้เงาะบอก มันมีคนมาเอาออกไป
แม่เจ้าเสียฟังตาเสไหม
มันมีแล้วเสียฟางแต่ว่ามันหาแนวตัดบ่ได้นี่กันไฟบ่
เอามานี่ปืนเดี๋ยวจะไปให้ตรงหน้าเวทีตอนแม่ร้องเพลง
ของปุ้ยของหนูน้ำ
เออนี่ซองบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหาแนว
ปุ้ยเพิ่นกรอกน้ำเย็นบุเด้ไม่ใช่ติ๋มกรอกน้ำเย็นเส้ปืนเอาน้ำน้อยๆนี่คือปลาไหลมีเขาถือปืนสองกระบอกเลยพี่น้องปืนฉีดน้ำปืนฉีดน้ำ
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อขอบคุณแฟนๆขอบคุณทุกกำลังใจ
พ่อ
ขอบคุณ
จากอัน เอฟ ซี น้องฮักแพง
สู้สู้พี่น้องสู้สู้
อ่ะเดี๋ยวปุ๋ยถ่ายรูปแป๊บนึง
ขอบคุณเสียงปรบมือขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซีขอบคุณทุกความเชียร์ที่ให้กำลังแรงใจในกันทีม
พอของข้อเลยเดี๋ยวปุ๋ยถ่ายรูป
ครับผม
งานการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งแต่มีการแสดงจนฮอดวินาทีสุดท้าย
โอเค บ้านฮักฮักแพงอ่ะหนึ่งสองสามถ่ายรูปหนึ่งสองสาม
แมน สิ่งที่จะลืมไม่ได้
โอเคครับ
ขอบคุณไปยังคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับขอบคุณท่านนายกขอบคุณ
พอดี แม่แหม่มแล้วนอนแม่แล้วพักสายตาพี่น้อง
ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกทุกท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติก็ว่าจะเป็นท่านนายกท่านกำนันคุณพ่อผู้ใหญ่บ้าน
ปุ้ยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวปุ้ยเอาไปให้พ่อแหลมเองค่ะ เดี๋ยวของให้พ่อแหลมเนาะ
ครับผมคณะกรรมการเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยเอาเวลามันเหลือบ่หลายครับ
เออหน่อย แต่งตัวนี่ไม่ถูกตาหักตาหัก
ก่อนที่อำลาพระจากที่จากน้องก่อนที่เขาสู่สองแม่เมเป็นว่า
บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศก่อนขึ้นเต้ยลาฟ้าสางแล้วค่ะ
หมอลำแมนที่ไปล่ามาไปล่ามาไหว มาฟังลำลองแล้วมาฟังลำลองลำล่าเป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมอีสานประสานเสียงแคนโดยอันอัตพลเพชรบ้านแพง
แม่กับลูกไปทางไหนเหรอ เห็นไหม
มันเสียฟางกันแป๊บนึง
โอ้ย
ไปตัดเสียฟังบ่
แป๊บนึง
สาวเอ้ยสาวอันคำสาวฟังลำอายที่ได้เอินสั่งนอนางท้องฟ้าสางมีอาทิตย์สีไทย
<laughs> เสียฟังผู้ใดล่ะแม่
ที่จากน้องไปกันนี้แล้วโอ้ย
โอ้เขาจะว่าเอาละ ครับลูก
ช่วยหนูด้วย
อะไรเอ่ย
แม่นทางนาโอ
หนูไ่เห็นแปลงโอ้หนูไ่เห็นอันปืน้สีแดง
ย
ผู้ใดอันที่เขาจะเข้ามาได้แต่แล้วผู้ใดเอาไป
มีบักเงาะบักเงาะบัก
นี่ยัง
แม
เขาไปในเต้นบักเงาะเอา
่น
ไอ้เงาะหรือเปล่า
ไปมั้ง
ทางนา
แล้วอยู่ไหนค่ะเหรอ
โอ้ยนางเอ้
โมโหคือกัน แม่บักเงาะมันขึ้นฉากไหน
ยโอ
ผู้ใดเอาไปวะ
พี่ อันเปือนบอก
แม่นค่ะ
้ยละ
ปืนกระบอกแดง
พี่แบงค์ให้หนูอยู่นี่
<laughs>
ผู้ใดก็บ่รู้ค่ะเอาไป
เอา
เววที่ห้องสล
ว่างไว้ใส่
ไม่เต้น
าม
ว่างอีกเต็ม
บอกเขาเจ้าเขามากินข้าวน้ำหนูแต่ว่า
ต้องว่องนางผู้มาชม
หนูบ่รู้ว่าผู้ใดเอาไป
เอามันจำได้อยู่ดอก
โอ้ว่าได้ละพันผมก่อนสีไก่ในผ่านเมื่อ
ว่าไม่บักเงาะแหละ เงาะกับตันตันไม่ได้เอาไปหรอกว่าตันถือแค้น
ถือไม้ยืนหันแสนอาวรณ์ก่อนสีสั่ง
อุปกรณ์การแสดง้
โอ ย
โอ้ยอีหน่อยๆนี่มันก็จะหักแต่ว่า
นางไอ้นาง
มันต้อง มันต้องมัดข้อมัน
ลำแต่คำจะทอดแจ้งย้ำเศร้าสิห่างกันคำเอ้ยเวทีมองนี่นั่นเคยตระงานไฟแสงสี
แบบใดเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึง
คือสิ่งมีพังลงพังลงที่ศิลาน้องบานนักแสดงทั้งหันตาวันหวานท้องหางเครื่องกัน
ถึกด่าคัก
ถึงได้ครับ
อ่อนหลับแอบแอบอีกล่าวว่าอ่อนแหงตอน
อาปืนสีน้ำไม่เห็น
ของพี่แบงค์บอก
นี้ใกล้สิแยงเหนือตั้งแต่
ๆแม่หนูเสื้อพี่แบงค์แต่ว่าบ่รู้ว่า
เดินตัว
ไป
ผู้ใดเอาไป
กระหง
บอกแม่แน่ว่าอั่นพ่อปุ๋ยเอามาไล่ไปไหนพ่อแหลมเราไม่เล่าหาบ่
ถึงว่าหลายคนช ม
เรานอนหลับมั้ง
คนชมที่ศิลา
เออมาข้างบน
เอามาแล้ว
บานสาวตาหวานก็ยิ้มยิ้มจนแรงใจแต่หัวคำ
เอามาแล้วบ่ โอเค
อย่าได้มีเด้อ
อ๋อมันคือหนักจังนี่
เจอ
นักตัวของน้ำอยู่นี่เนาะ
พี่จะได้จากน้องทางนี้
เอาแม่หนูก็อยากได้ เอาขายได้พอบอก
เดี๋ยวพี่น้อง
เสีย
ให้หนูน้ำเนี่ย
ลำตั้งใจอ่อนเพลียเสีย
ให้หนูน้ำ
โอเค โอเค
ไหลเด้อใจ
ให้แต่หนูแน่
เดี๋ยวพี่น้องคลิปนี้ไปสักนี้ค่ะ
ก่อน